สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้ผมก็เอาข่าวดีมาแจ้งให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยได้รับรู้รับทราบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นข่าวดีเกี่ยวกับการจ่ายเงินและก็คำนวณอะไรต่างๆเกี่ยวกับเงินค่าอ้อยเมื่องสุดท้ายนั่นเองครับว่ามีระยะคำนวณเท่าไหร่และมีโรงงานอะไรบ้างที่จะจ่ายสำรองให้กับพี่น้องได้ไว้ใช้กันล่วงหน้าไว้ก่อนนั่นเองครับตอนท้ายผมก็จะบอกว่าวันที่อะไรและมีโรงงานกี่โรงงานที่ยังสำรองจ่ายให้ก่อนที่จะคำนวณการใช้จ่ายและก็ทั้งหมดให้เสร็จสิ้นเพื่อจะได้รวบรวมจ่ายทีเดียวหมดกันไปเลยและในแต่ละเขตจะได้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้และก็เขตที่ได้มากสุดและก็เขตที่ต่ำสุดนั่นเองครับของรอบการคำนวณราคาอ้อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ก็จะเริ่มต้นวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหลือเวลาอีกประมาณ สอง เดือนเพื่อรวบรวมข้อมูลราคาน้ำตาลในประเทศและต่างประเทศราคาโมลาดอัตราแลกเปลี่ยนเงินตรา ต้นทุนค่าขนส่งและก็ค่าใช้จ่ายของระบบทั้งหมดนั่นเองครับถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การคำนวณราคาอ้อยใกล้จะได้ข้อสรุปทุกเขตจะได้รับเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายหรือเงินตามซึ่งเขตที่ได้มากที่สุดก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาทต่อตันนะครับและเขตที่ได้น้อยสุดก็ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาทต่อตันก็ยังสูงกว่าราคาอ้อยขั้นต้นที่เคยจ่ายไว้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ บาทต่อตันอ้อยนั่นเองครับ ตัวเลขราคาอ้อยขั้นสุดท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก จะมีเงินบางส่วนถูกหักนำส่งตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด ในเรื่องที่ทางสน.จะมีการสรุปและเสนอพิจารณาโดยมีกน.ให้การรับรองซึ่งคาดว่าตัวเลขอาจลดลงจากที่คำนวณก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบ บาทต่อตันนั่นเองก็คืออาจจะลดลงตามที่เคยบอกที่จะหักก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบ บาทต่อตันอ้อยของพี่น้องเกษตรกรนั่นเองครับโรงงานน้ำตาลหลายแห่งในประเทศใดก็มีการทยอยประกาศสำรองจ่ายเป็นค่าอ้อยขั้นสุดท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหก หกสิบห้าทับหกสิบหก ล่วงหน้าบางแห่งได้มีการยืนยันล่วงหน้าโดยไม่ได้ออกประกาศอัตราที่จ่ายยังไม่เต็มจำนวนก็คือเนื่องจากราคาอ้อยยังไม่สรุปอย่างเป็นทางการว่าท่านจะได้เท่าไหร่ทางโรงงานก็จึงได้จ่ายสำรองเอาไปก่อนนั่นเองครับอาจจะได้ไม่มากนัก แต่อย่างไรพ่อแม่พี่น้องก็ยังพอจะได้เอาไปเป็นทุนรอนอีกนั่นเองครับ หมายเหตุนะครับพี่น้องชาวไร่อ้อยสามารถติดต่อโรงงานน้ำตาลที่ท่านส่งอ้อยเพื่อที่รับทราบรายละเอียดจำนวนเงินกำหนดการจ่ายเงินได้โดยตรงนั่นเองครับเราก็จะมาสรุปให้ฟังว่าการสำรองจ่ายค่าอ้อยขั้นสุดท้ายเงินตามปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้าทับหกสิบหก นั้นก็จะเป็นข้อมูลณวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับมีโรงงานอะไรบ้างจ่ายเท่าไหร่และท่านจะได้รับโอนเงินในวันไหนเราก็ไปฟังกันเลยนะครับหนึ่งก็คือโรงงานของสุรินทร์นั่นเองครับจ่ายให้ห้าสิบบาทต่อตันในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงสองโรงงานน้ำตาลตะวันออกวัฒนานครก็จะได้ห้าสิบบาทโอนเงินให้วันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงงานน้ำตาลตะวันออกวังสมบูรณ์ก็จะได้ห้าสิบบาทในวันที่ หก กรกฎาคมเช่นเดียวกัน สี่ ก็คือปราณบุรีก็จะได้ห้าสิบบาทในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมก็คือทั้งหมดนี้ก็คือได้จ่ายกันมาแล้วนั่นเองครับ ห้า ก็คือโรงงานไทยรุ่งเรืองบ้านไร่ก็จะได้ห้าสิบบาทก็กำหนดจ่ายไปเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม หกหก แล้วก็มา หก ก็คือเกษตรไทย สาม ก็คือรวมผลนั่นเองก็ได้สามสิบห้าบาทก็จ่ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเอ้ยไม่ใช่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นครเพชรก็จะจ่ายที่ สามสิบห้า บาทก็ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม หกหก เช่นเดียวกัน ไทยรุ่งเรืองสกลนครก็จะจ่าย ห้าสิบ บาทในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกษตรกรไทยหนึ่งหนองโพก็จ่าย ห้าสิบ บาทในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หกหก นั่นเองครับ ไทยรุ่งเรืองศรีเทพก็จะจ่าย ห้าสิบ บาทวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ เค เอส แอล นิวกรุงไทยก็ให้ ห้าสิบ บาท จ่ายวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม แล้วก็ ไทยกาญจนบุรีก็จ่ายให้ ห้าสิบ บาทนั่นเองครับในวันที่ ยี่สิบห้า เค เอส แอล ท่ามะกาก็ให้ ห้าสิบ บาทในวันที่ ยี่สิบห้า เช่นเดียวกัน มาที่ไทยไทยกาญจนบุรีก็ ห้าสิบ บาทวันที่ ยี่สิบห้า เช่นเดียวกัน ประจวบอุตสาหกรรมก็ให้ ห้าสิบ บาทในวันที่ ยี่สิบห้า เช่นเดียวกัน ราชบุรีหนึ่งก็ ห้าสิบ บาทในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เมืองการราชบุรีสองก็ ห้าสิบ บาทวันที่ ยี่สิบห้า เช่นเดียวกัน อุตสาหกรรมมิตรเกษตร ห้าสิบ บาทวันที่ ยี่สิบห้า เช่นเดียวกัน ไทยเพิ่มพูนอุตสาหกรรมก็คือ ห้าสิบ บาทวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม เช่นเดียวกัน แล้วก็ไทยอุตสาหกรรมกาญจนบุรีก็ ห้าสิบ บาท เช่นเดียวกันในวันที่ ยี่สิบห้า นั่นเอง และไทยเอกลักษณ์ก็ให้ ห้าสิบ บาท ก็จ่ายวันที่ ยี่สิบห้า เช่นเดียวกัน นี่ก็คือทั้งหมดนะครับที่มีการประกาศจ่ายไปแล้ว มีเพิ่มเติมอย่างไรเดี๋ยวเราก็จะนำมาประกาศบอกกับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับที่ก็มารับชมและก็รับฟังสุดท้ายนี้ สิ่งสำคัญก็คืออย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจจะได้ไม่พลาดข่าวคราวอัปเดตใหม่ๆของเกษตรกรชาวไร่อ้อยนั่นเองครับ